ปอนเบสพร้อมหรือยัง เอา
โรงเรียนเทศบาลวัดบูรพาภิราม
เบสขอดูหุ่นดิ เอาปอนดูโค้ชสิ
ก้องเกียรติคามเรื่องระบือ
เริ่ม
เป็นโรงเรียน วิทยา สร้างศรัทธาสร้างความดี
อย่ามาอีก
ร้อยเอ็ด โบกสกาวสีส้มงามล้ำค่า สิ่งนำพาให้เฟื่องปราดดังหยาดเพชร เกียรติศักดิ์พิทักษ์อยู่คู่ร้อยเอ็ด ผลสำเร็จรองเกียรติความสุขนั้นเก่งและดี พระเจ้าใหญ่
อันนี้ความเร็วเท่าไหร่นะปอน
เดชะ สากุศล
70
พระพุทธรัตนมงคลมหามุนี เจ้าของแห่งศาสนานุภาพพระไพรี พวกเรานั้นมีความรู้คุณธรรม โรงเรียนเทศบาลวัดบูรพาภิราม สง่างามคู่อารามหลวงเลิศลือล้ำ ประเพณีสืบสานวัฒนธรรม เน้นกิจกรรมนำชุมชนสถาพร
เอาทุกคนปรบมือให้คู่นี้หน่อยครับ